โคตรอึ้งรู้ยังเขาว่าจีนสร้างเขื่อนใหญ่จนทำให้โลกใบนี้หมุนช้าลงได้ นี่เป็นข่าวที่มาจาก nasa เลยนะเว้ย แล้วเนี่ยเขาโจมตีกันอย่างนี้เลยสหรัฐกับจีน เขื่อน threegorgesdam ที่จีนสร้างบนแม่น้ำแยงซีขนาดใหญ่แค่ไหนรู้ปะยาวกว่า 2,333 เมตร สูงกว่า 185 เมตร ช็อกกว่านั้นคือใช้งบสร้างทั้งหมด 20.4 พันล้านดอลลาร์ แล้วความจุน้ำคือโหดมากเก็บน้ำได้ถึง 40 ล้านล้านลิตร nasa ออกมาพูดว่ามันมากขนาดที่ทำให้มวลของโลกเปลี่ยนไปเล็กน้อยส่งผลให้โลกหมุนช้าลง 0.06 ไมโครวินาทีต่อวันหลายคนบอกว่ามันไม่ใช่แค่ช้า แต่ถ้าในมุมฟิสิกส์นะ มันมหาศาลช้าเลยแต่ไม่เขื่อนนี้ที่จีนนะสามารถทำให้โลกบวมตรงเส้นศูนย์สูตรและแบนลงที่ขั้วโลกนิดหน่อยได้ ถ้าจะให้ใน1วันยาวขึ้น1วินาทีต้องมีเขื่อนแบบนี้ถึง 16 ล้านกว่าแห่ง นาซาเลยสรุปว่าตลอดอายุจักรวาล 13.8 พันล้านปี การเปลี่ยนแปลงนี้เท่ากับได้ใช้ชีวิตเพิ่มมาขึ้น 3 วัน เฮ้ย นี่ขนาดยังไม่นับคนที่เชื่อทฤษฎีโลกแบนมีเรื่องเขื่อนนี้มาอีก พวกเธอคิดว่าไง